การทำสมาธิเห็นการเกิดดับ ทำให้จะได้ทุกอย่าง ที่ปรารถนาจริงไหมครับก็จริงถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยได้นะ คือไม่ใช่ไปนั่งหลับตานั่งสมาธิแล้วบอกว่าแค่การทำแบบนี้จะสามารถสมความปรารถนาได้ไม่ใช่นะ5อย่างเหตุของความสมความปรารถนาใครอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งใดทำ5อย่างนี้ให้ได้ ถ้าทำ5อย่างนี้ได้สมความปรารถนาแน่นอน5อย่างของเหตุสมความปรารถนามีอะไรบ้าง1ศรัทธา2ศีล3สุตตะ4จาคะ5ปัญญา ใครทำ5ตัวนี้ได้สมความปรารถนาแน่นอน1ศรัทธา ศรัทธายังไงศรัทธาอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว เราศรัทธาในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวหรือยัง ยังหวั่นไหวต่อพระพุทธเจ้าตัวเองไหม ยังศรัทธาด้วยการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนอ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าวร้องขอรอผลโดยบันดาลไหว้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีความหวั่นไหวต่อพระพุทธเจ้าตัวเองไหมถ้ายังไหว้สิ่งอื่นบูชาสิ่งอื่นเชื่อศรัทธาในคำสอนอย่างอื่นแสดงว่ายังหวั่นไหวต่อพระพุทธเจ้าตัวเองอยู่นะถ้ายังหวั่นไหวอยู่ไม่ต้องพูดเรื่องเหตุสมความปรารถนาข้อแรกก็ไม่ผ่านเสียแล้วเพราะว่าไม่ศรัทธายังลงมั่นยังไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว พระองค์ทรงบอกชัดเจนเลยนะว่าการที่ไม่หวั่นไหวต่อพระองค์เนี่ยต้องโดยส่วนเดียวนะ ไม่โยกโครงไม่สั่นคลอนเชื่อพระองค์พระองค์สอนสิ่งใดจงเชื่อมั่นในคำสอนของพระองค์แบบนั้นแล้วเดินตามแนวตามแถวตามหลักคำสอนพระองค์ นี่คือศรัทธาสอง ศีลรักษาศีล5ข้อให้ได้ ศีล5ข้อมีอะไรบ้างก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดกาไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราทำได้ไหม5ข้อถ้าทำได้ได้2ข้อแล้ว เพราะศีลเนี่ยมันจะเป็นตัวเบื้องต้นของสมาธิ ทำให้เราสงบอยู่กับปัจจุบันขณะได้ แล้วสมาธิจะเป็นเบื้องต้นของปัญญาทำให้เกิดปัญญาได้ด้วย ความสุขใดในโลกเสมอด้วยความสุขไม่มี ดังนั้นใครรักษาศีลย่อมนำไปสู่ความสงบ ศีลย่อมนำไปสู่ สิ่งต่างๆนานามากมายสีเลนะสุขติงยันติศีลเป็นเบื้องต้นนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์สีเลนะโภคสัมปทานศีลเป็นเหตุให้ได้ซึ่งโภคทรัพย์สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้นำไปสู่ซึ่งมรรคผลและนิพพาน นี่รักษาศีลตัวเดียวได้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ขนาดนี้นะดังนั้นต้องรักษาศีล5ให้ได้ 3สุตตะ สุตตะคือคำสอนพระพุทธเจ้าที่เราต้องขวนขวายในการเล่าเรียนศึกษาจดจำนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้นั้นทุกวันนี้เราเริ่มต้นในการศึกษาภาคเพียรเล่าเรียนต่อหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง ถ้าเราเริ่มต้นในการภาคเพียรเล่าเรียนหนังสือพระพุทธเจ้าแล้ว ศึกษาในหลักคำสอนแล้วศึกษาในสุตตะมยปัญญาของพระองค์แล้ว แสดงว่าได้องค์ประกอบข้อที่3แล้ว ดังนั้นการที่เรามีสุตตะมาก ก็ไม่ต่างจากการสะสมอาวุธมาก เมื่อเรามีอาวุธเยอะเราจะสามารถไปลบลาฆ่าฟันกับศัตรูหมู่อาฆาต คือมารผู้มีบาป คือความคิดอันชั่วอันเลวของเราเอง คืออุปสรรคปัญหาในชีวิตเรา เราจะสามารถฝ่าฟันได้ด้วยการใช้หลักธรรมคำสอนของพระองค์ไปแก้ไขความทุกข์ ไปแก้ไขปัญหาในการใช้ชีวิตของพวกเรากันเองทุกคนได้ เพราะฉะนั้นการมีสุตตะมากย่อมปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายได้ การมีสุตตะคือคำสอนพระองค์มากย่อมปลอดภัยต่อความทุกข์ ทุกหลาทุกอย่างทุกประการที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราได้ ดังนั้นใครมีสุตตามยปัญญาและหลักคำสอนของพระองค์มาก ย่อมนำมาซึ่งความสุขในปัจจุบันแก่เราได้ 4. จาคะ จาคะคือการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน ไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา จาคะเนี่ยมันเหนือขยับขึ้นไปกว่าการให้ทาน ทานเนี่ยมันคือการให้ใช่ไหมจาคะก็คือการให้ แต่ไอ้จาคะคือคำว่าการให้เนี่ยมันให้โดยตั้งเจตนาตัวเดียวว่าฉันต้องการจะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจ แล้วความตระหนี่ขี้เหนียวในใจนี้ต้องปราศจากมลทินด้วยนะ เพราะอะไรต้องไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ถ้าเรายังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาอยู่ การให้นี้จะนำมาซึ่งความทุกข์ การให้แบบไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา จะนำมาซึ่งความสุข เราบอกว่าเราให้ทาน พอเราให้ไปปุ๊บเฮ้ยมันมีความสุขจังเลยเย็นใจสบายใจจังเลยที่เราได้ให้ ปรากฏวันที่เราให้ไป วันหน้า เราเกิดลำบากขึ้นบ้าง อยากได้การให้จากเขาเนี่ยคนที่เราเคยให้เขาไป เช่นเราเคยให้ทานกับนายบี วันนี้เราเกิดลำบากเราบอกอยากได้ทานจากนายเอนายบีบ้างจังเลย ให้ทานเรากลับได้บ้างไหมปรากฏนายบีบอกไม่มีให้อ่ะ เราก็เริ่มเป็นไงทวงบุญคุณแล้วอะไรเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ยังช่วยอยู่เลยอ่ะทำไมปัจจุบันนี้ไม่ช่วยกลับบ้างล่ะ เราอุตส่าห์เคยช่วย หวังผลไหมหวังผล ไอ้นี่ไม่ให้ทุกอย่าง เราเริ่มทุกข์แล้วเพราะอะไรอยากได้ตอบแทนกลับคืนมา นี่จึงเรียกว่าการให้ไม่ใช่จาคะ เป็นแค่ทานแต่มีผลใหญ่ ขาดอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์ใหญ่คืออะไร ผลใหญ่คืออะไร ผลใหญ่เช่น เรายังหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมายังมีใจในการระลึกนึกถึงสิ่งนั้นว่าต้องได้ตอบแทนกลับคืนมาผลใหญ่เนี่ยเป็นเหตุให้เราได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้ หรือได้ผลจากการกระทำนั้นแต่อานิสงส์ใหญ่มันเหนือกว่านั้นอานิสงส์ใหญ่เนี่ยทำให้เราพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก อานิสงส์ใหญ่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเวียนตายเวียนเกิดไม่ต้องกลับมาเจอความทุกข์ทุรนทุรายร้องไห้น้ำตาไหลเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสอย่างทุกวันนี้ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ในปัจจุบัน มันจะพ้นจากตัวนี้เลยดังนั้นถ้าเราตั้งจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมามันได้ผลใหญ่ด้วยได้อานิสงส์ใหญ่ด้วยได้หมดเลยครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าหวังผลได้แค่ผล แต่ถ้าไม่หวังผลตั้งเจตนาตัวเดียวคือละความตระหนี่ได้ผลด้วยได้อานิสงส์ด้วยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลือกเอาว่าจะเอาอะไรดังนั้นการทำบุญอย่าไปหวังสิ่งใดตอบแทนเพราะถ้าหวังอยู่ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นในปัจจุบัน หน้าที่ให้ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะได้กลับคืนมาหาเราไหมไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเวลาเราใส่บาตรเราชอบอธิษฐานจิตกันว่าอะไร ข้าวของข้าพเจ้าขาวดุจดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่ พระพุทธถวายแด่พระธรรมถวายแด่พระสงฆ์จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการข้างหน้านั้นเถิด จะไปหาพระศรีอานในอนาคตการข้างหน้าและพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันมือยังไม่เข้าใจธรรมะพระองค์เลย จะขวนขวายไปเจอองค์หน้าและองค์นี้ยังไม่เข้าใจองค์หน้าจะรู้เรื่องเหรอแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอินทรีย์บารมีตัวเองเนี่ยจะเพียงพอต่อการไปเจอพระพุทธเจ้าองค์หน้าหรือเปล่านี่เรียกว่าการอธิษฐานแบบตั้งอยู่บนความประมาท ทั้งที่องค์ปัจจุบันก็ยังอยู่คำสอนของพระองค์ก็ยังอยู่อริยมรรคมีองค์แตกหนทางในการพ้นจากความทุกข์ก็ยังอยู่ เอาคำถามเอาอะไรมามั่นใจว่าจะได้เจอ อินทรีย์บารมีมากพอเหรอสมาธิยังนั่งไม่เป็นด้วยซ้ำศีลยังรักษาไม่ดีด้วยซ้ำแต่หวังจะได้เจอพระศรีอานแล้วหวังว่าเมื่อไหร่มันเกิดมันตายอีกกี่ภพกี่ชาติไปตกนรกลงเหวไปเกิดไปเจอนรกเดรัจฉานเปรตแล้วเวลามันไปตรงนั้นมันยิงยาวเราจะรู้ได้ไงว่าภพต่อไปเราได้เกิดเป็นคนหรือในภพต่อๆไปเราจะได้เกิดเป็นคนดีเรารู้ได้ไงว่าเราจะไม่เกิดเป็นคนชั่วคนเลวแล้วไปทำกระทำการย่ำยีซ้ำเติมตัวเองให้ตกอยู่ในทุกขติต่อไปซ้ำๆยาวนานตลอดสังสารวัฏในการเวียนตายเวียนเกิดอนิจจังไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นอย่าไปอธิษฐานอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบรรดาแบบนี้จงสร้างการกระทำด้วยตัวเองทางกายวาจาใจสุจริตด้วยการให้ไม่หวังผลสิ่งใดตั้งเจตนาตัวเดียวในการให้ว่าเราจะควักเงินจำนวนนี้จะใส่บาตรในครั้งนี้เพื่ออะไรฉันต้องการละความขี้เหนียวในใจของฉันแค่นั้นพอ เพราะถ้าใจเรายังมีความขี้เหนียวอยู่เราจะแบ่งปันให้อะไรได้ไหมไม่ได้เราจะสละอะไรได้ไหมไม่ได้เนื้อหาของคำว่าจาคะต้องสละในสิ่งที่ให้ได้ยาก สิ่งที่ให้ได้ยากอะไรก็ตามที่ให้ได้ยากนั่นแหละจะมีผลมากอานิสงส์มาก อะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันหวง มันหวงทรัพย์สมบัติเงินทองมันหวงคนนั้นมันหวงคนนี้มันหวงสิ่งนั้นมันหวงสิ่งนี้เวลามันจะให้มันรู้สึกฝืนใจเหลือเกินแต่เราสามารถสละมันได้ นั่นแหละผลมากอานิสงส์มากเพราะมันเป็นการตัดอัตตาตัวตนของตัวเองทิ้งออกตัดความมีความเป็นของตัวเองทิ้งออกมันจึงได้มากกว่าปกติได้มากกว่าทุกๆอย่างที่เราทำแล้วได้ถึงความเป็นอริยบุคคลด้วยซ้ำด้วยการสละจาคะ ดูนะว่าจาคะมีผลมากมีอานิสงส์มากขนาดไหนในไปถึงเดินไปถึงการบรรลุธรรมได้เลย ตัวสุดท้ายคือตัวปัญญาเหตุของความสมความปรารถนา ปัญญาเนี่ยคือการพิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้น ตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไป ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เกิดขึ้น แล้วตั้งอยู่ตลอดถาวรไม่เสื่อมสลายแตกทำลายไม่มีเลย เราเกิดมาเราแก่ได้ไหม ได้ทุกวันนี้เรายังตั้งอยู่มีชีวิตอยู่ใช่ไหมวันหนึ่งเราเดินสู่ความตายไหมตายมีใครอยู่ถาวรนิรันดร์มีไหมไม่มีทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อม ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ไม้ที่อาจารย์ถืออยู่ในขณะนี้วันนึงมันพังได้ไหม พังได้เพราะมันเดินสู่ความเสื่อม ผมเราที่เคยดกดำปัจจุบันมันเกิดความหงอก ขาเราที่เคยแข็งแรงปัจจุบันมันเริ่มไปละไขข้อกระดูกเริ่มเสียเดินลุกก็โอยนั่งก็โอยยืนก็โอยนอนก็โอยโอยไปหมดเพราะอะไรมันเดินสู่ความเสื่อมของร่างกาย เนี่ยเรียกว่าความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดาหน้าที่เราคือมองเห็นตามความเป็นจริงพิจารณาตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลาย ไม่มีอะไรสามารถตั้งอยู่ได้ถาวรนิรันดร์ทุกอย่างจะเดินสู่ความเสื่อมเดินสู่ความตายเดินสู่ความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเราอย่าคิดว่าการที่เรามีสามีภรรยาในวันนี้เราจะคบกับเขาไปได้ตลอดถาวรนิรันดร์ไม่จากเป็นวันหน้าก็จากตาย ดังนั้นเราไม่สามารถไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลยว่าเป็นตัวเป็นตนของเราเองดังนั้นให้พิจารณาแล้วยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างล้วนแล้วแต่เดินสู่ความเสื่อมไม่มีอะไรที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งว่าเป็นของเราได้เลยดังนั้นเราพิจารณาทุกอย่างว่าไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวที่เป็นตัวตนจริงของเรา ทุกอย่างล้วนแล้วแต่สมมุติมีแต่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนี้คือของฉัน ถ้าใครยึดในสิ่งนี้ว่าเป็นของฉันย่อมเดินสู่ความทุกข์ร้อนใจเสมอ ไม้นี้ใช่ของอาจารย์ไหม ไม่ใช่เป็นของที่นี่ใช่ไหม ถ้าไม้ที่นี่พังอาจารย์จะเสียใจไหม ไม่เพราะไม่ใช่ของอาจารย์ก็เป็นเรื่องของที่นี่แต่ถ้าไม้ตัวนี้เป็นของอาจารย์เองไม้อาจารย์พังอาจารย์เริ่มเสียใจยัง เริ่มเสียใจแล้วเพราะอะไรมันเป็นไม้ของอาจารย์แต่คำถามไม้เหมือนกันไหม ไม้เหมือนกัน แต่ทำไมเวลาเป็นไม้ของที่นี่อาจารย์ไม่ทุกข์อ่ะแต่ทำไมเป็นไม้ของอาจารย์อาจารย์ทุกข์อ่ะเพราะอะไรอาจารย์เข้าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งนี้ว่าเป็นของอาจารย์เอง ดังนั้นความทุกข์ไม่ได้เกี่ยวกับไมค์แต่ความทุกข์เกี่ยวกับใจของเราเองว่าเราจะเข้าไปยึดในสิ่งใดว่าเป็นของเราสิ่งนั้นย่อมทุกข์ร้อนเสมอ ดังนั้นหน้าที่เราคืออย่าไปยึดในสิ่งใดว่าเป็นตัวตนจริงของเราให้พยายามมองเห็นให้ได้ว่ามันเป็นแต่เพียงวัตถุธาตุตามธรรมชาติ มันเพียงแต่เป็นเหตุปัจจัยในการใช้ดำรงชีวิตในปัจจุบันแต่ไม่ต้องเข้าไปยึดไม่ต้องเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราย่อมนำมาซึ่งความสุขในปัจจุบันจะไม่ทุกข์ร้อนเพราะความเสื่อมของสิ่งใดเพราะไม่มีอะไรให้เสื่อมในใจเราเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นตัวตนจริงของเราการพิจารณาแบบนี้ให้เห็นนี่เรียกว่าปัญญา ใครทำให้อย่างนี้ได้จะสมความปรารถนาในการใช้ชีวิตศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาทำให้ได้นั่นแหละเหตุสมความปรารถนาด้วยการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตตามหลักเกณฑ์5ข้อ นี้ นึกคิดตรีตรึกถึงสิ่งใดย่อมสมความปรารถนาในสิ่งนั้นเสมอ